ในคลิปที่แล้วนะครับพี่หาวติดค้างไว้ว่าเนี่ยพี่หาวจะมาแนะนำการ โยนไฟล์เข้าไป edit ใน Photoshop ให้เป็นแบบ Smart Object นะครับซึ่งมันมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับในตอนนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับตอนนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นไฟล์NEF นะครับเป็นไฟล์ของ Nikon ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอารูปนี้เข้าไป edit ใน Photoshop นะครับเราคลิกเมาส์ขวาตรงนี้ edit in เหมือนเดิมนะครับแต่แทนที่เราจะเลือก edit in Photoshop CS6 ตรงนี้นะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าถ้าเรา edit ตรงนี้นะครับมันจะกลายไปเป็น PSD หรือ TIFF file นะครับเราเลือกอันนี้แทน Open as Smart Object in Photoshop นะครับ พอเราโยนกลับเข้าไปใน Photoshop เนี่ยนะครับ Photoshop ก็จะเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะแต่ว่าบน layer เนี่ยมันจะเป็น Smart Object นะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันมี thumbnail เล็กๆตัวตรงนี้นะครับขึ้นมาอยู่นะครับเป็นสัญลักษณ์แล้วมันมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวพี่หาลองทำ curve ตรงนี้ดูก่อนนะทีหนึ่ง นะครับ นิดหนึ่งโอเคได้แล้วนะ ประมาณนี้ นี้ถ้าเกิดว่าพี่หาวอยากจะกลับไปแก้ตัว raw file พี่หาวบอกโอ้ภาพนี้มันเหลืองเกินไปหรือว่า saturate มันเยอะเกินไปนะครับเราอยากจะกลับไปแก้พี่หาวก็ double click ที่ตัว Smart Object ตัว Photoshop นะครับจะไปเปิด Camera Raw ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญนะครับตัว Camera Raw เนี่ยควรจะเป็นเวอร์ชั่นที่ใกล้เคียงกับ Lightroom หรือให้เหมือนกันเลยนะครับเป็น Camera Raw เวอร์ชันล่าสุด Lightroom เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยนะครับมันจะทำให้เหมือนกับเราสามารถใช้ control ตรงนี้นะครับซึ่งก็เหมือน Lightroom นะจริงๆมันก็คือ engine เดียวกันนั่นแหละนะครับเราก็สามารถที่จะแก้ไขอะไรพวกนี้ได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้พี่หาวบอกว่า temperature มันเหลืองไปนะครับลดลงมานะแล้วก็ ลด saturation ลงมาอีก นะครับจากนั้นกดโอเค ปุ๊บนะตัว Smart Object ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นตัวที่อัปเดตแล้วแต่ว่ามันอัปเดตผ่านตัว Camera Raw นะครับซึ่งก็โอเคนะครับจริงๆมันมีทริคอีกหลายอันนะครับที่จะอัปเดตผ่าน Lightroom ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันซับซ้อนเกินไปแล้วพี่หาวคิดว่ามันเกินความจำเป็นนะครับเอาแค่นี้เหลือเฟือแล้วนะครับจากนั้นเราก็ปิดเหมือนตามปกตินะครับพอปิดปุ๊บ ก็กด save นะไฟล์ก็จะเหมือนเดิมนะครับก็คือเข้าไปเซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่อยู่ใกล้เคียงกับไฟล์ต้นฉบับแล้วก็มันก็จะเรียงไว้อยู่ใกล้ๆตัว Lightroom เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย มี 1 มี 2 นะครับ นะให้ดูเป็น info นี้เป็น PSD นะครับ ตรงนี้เป็น NEF ซึ่งตัวที่เป็น PSD ตรงนี้เป็น Smart Object แล้วนะครับหรือนะครับเดี๋ยวดูคลิกเมาส์ขวาอีกทีนึง Show in Finder สิ จึง ก็จะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกับต้นฉบับนะ พี่เอาลองคลิกอีกทีหนึ่งนะเพื่อความ ละเอียดนะครับ เข้าไปดูอีกทีนึง อ่ะ เลือก Edit in Adobe Photoshop CS6 เอาละสิ ทีนี้ตอนนี้ เอ๊ะ ตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้มันเป็น Smart Object ใช่ไหม มันก็จะมี dialog ขึ้นมาถาม what to edit นะครับ edit a copy with Lightroom adjustment อันนี้ก็เหมือนว่าเอา Lightroom adjustment เนี่ย apply ไปเลยนะครับ edit a copy ก็คือสร้าง copy ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว แล้วก็เข้าไปใน Photoshop นะครับ ต่อมาคือ edit original ก็คือ edit ตัวต้นฉบับนี่แหละนะครับ กด edit เลยนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ มันยังเป็น Smart Object อยู่ นะ อันนี้ก็ปิดไปนะกลับไปที่ Lightroom อีก ถ้าเกิดว่าเลือก option แรก edit in นะครับ เมื่อกี้จะเห็นนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องเลือกไอตัว edit in Photoshop as Smart Object นะ เพราะว่ามันเป็น Smart Object อยู่แล้ว มันปุ๊บเข้าไปเลย แต่ถ้าเราเลือกเวอร์ชันอื่นล่ะนะครับ ตรงนี้เลือก option อื่นโทษที เลือก edit หน้า open anyway ถ้าแบบนี้นะครับ มันจะไม่เป็น Smart Object เพราะตัวนี้มันเป็น Copy นะครับ มันเป็น Copy มันไม่ใช่ Original เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับเลือก Dialog ดีๆนะครับ เวลาที่เรา มันเป็น Smart Object แล้ว แล้วก็ต้องการที่จะเข้าไป Edit เราต้องเลือก option ที่เป็น Edit Original นะครับ มันถึงจะไปเปิดใน Photoshop แบบเป็น Smart Object ตามที่เราต้องการนะครับ โอเคเนาะซับซ้อนหน่อยนะครับ 2 ตอนนี้แต่ว่าในงานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้เรื่องนี้มีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกับว่าใช้ Lightroom Edit ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อยอดด้วย Photoshop จากนั้นเนี่ยเอากลับมา manage พวกให้ rating ให้อะไรใน Lightroom อีกทีก็ได้ หรือจะตกแต่งต่อยอดเพิ่มเติมใน Lightroom ก็ได้อีกนะครับ โอเคครับเหนื่อยหน่อยนะครับ ค่อยๆนะ2ตอนนี้พี่หาวต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนแต่ก็อยากให้รู้จริงๆ